สวัสดีครับ ต่อไปนะ เราก็จะมาดูกันของชาวราศีตุลนะครับ ก็ถึง คิวของชาวราศีตุลนะ ประจำเดือนพฤษภาคมปี 2564 นะครับ ชาวราศีตุลของคนที่เกิดในช่วงวันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายนนะครับ เราจะมาดูกันว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีตุลการงานการเงินความรัก จะต้องประสบพบเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับเหมือนเดิมครับ ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านนะครับ กำหนดจิตเป็นเวลา 30 วินาทีนะครับ และ Admin จะทำการหยิบไพ่ขึ้นมา 10 ใบครับ
เนื่องจากทางเราธรรมบารมีนะครับ แจกฟรีพระผงจักรพรรดิลูกแก้วจักรพรรดิประคำจักรพรรดิ108 เม็ด บทสวดมนต์ และมีอีบุ๊ก 9 พระคาถาศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ แจกเพื่อเป็นธรรมทาน หากท่านใดสนใจให้ inbox มาที่เพจธรรมบารมี ลิงก์เพจและลิ้งค์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
เรามาดูกันก่อนนะครับว่า <clears throat> ในเดือนนี้เกณฑ์ชะตาของเจ้าชะตาราศีตุลเนี่ย แล้วก็สถานการณ์ในช่วงนี้ที่ท่านต้องประสบพบเจอ มีเหตุเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาว่า ช่วงนี้การงานการเงินของท่านมีเรื่องอะไรดีบ้างไหมความรัก ประสบพบเจอปัญหาอะไรบ้างหรือว่าตอนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าชีวิต การงานการเงินของท่านกำลังรุ่งเรืองนะเรามาดูกันหน่อยนะเดือนพฤษภาคมนี้นะครับไพ่ใบแรกที่ได้ ไพ่ใบแรกของชาวราศีตุลในเดือนพฤษภาปี 2564เนี่ยครับใบแรกที่ท่านได้คือดีใจด้วยนะครับไพ่10เหรียญ Ten of the Pentacle บ่งบอกก็เลยว่าในช่วงนี้เกณฑ์ชะตาของท่านในเดือนนี้นะครับ บ่งบอกถึงเรื่องการเงินนะ การเงินของชาวราศีตุลในเดือนพฤษภาคมปี 2564 เนี่ย ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ว่าอะไรนะ จับเงินเป็นเงินนะเรียกว่ามีทั้งเดือนนี้บอกก็เลยว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานที่ท่านทำอยู่นะครับหรือว่าเรื่องการเงินที่ท่านต้องเก็บหอมรอมริบมาก็ดีของชาวราศีตุลเนี่ยเงินที่ต้องการจะขยับขยายกิจการวางแผนงานในอนาคตนะครับตอนนี้ช่วงเดือนนี้ของท่านน่ะ เป็นช่วงที่ว่าการเงินของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะเพราะว่าไพ่ตัวนี้พื้นดวงขึ้นมาในเดือนพฤษภาคมปี 64 เป็นไพ่10เหรียญฉะนั้นในช่วงเดือนนี้นะครับ Admin บอกเลยว่าตอนนี้ว่าท่านมีแผนอะไรอยู่ในใจมีโครงการในใจไว้อะ อยากให้เริ่มต้นทำในเดือนนี้นะเพราะว่าเป็นเดือนที่ว่าเฉพาะของราศีตุลในเดือนนี้การเงินถือว่าดีรีบกอบโกยซะหรือว่าในเดือนนี้ถ้าเริ่มมีเรื่องงานเข้ามาว่าสมมติว่ามีคนรู้จัก มาเสนองานจ็อบงานเสริมให้หรือว่า งานติดต่อหรือที่เราทำอยู่เนี่ย เป็นงานจ็อบงานเสริมเพราะเงินจะได้มาเยอะเลยทีเดียวนะครับ Admin ดูแล้วว่าในช่วงเดือนนี้ ของชาวราศีตุลเนี่ย นอกจากเรื่องงานเนี่ยพยายามลอง Admin ก็ไม่เคยแนะนำนะแต่แนะนำหน่อยก็ดีเรื่องเกี่ยวกับ โชคลาภเรื่องลอตเตอรี่เรื่องอะไรเนี่ยลองเสี่ยงโชคดูเพราะว่า โชคลาภในเดือนนี้ของชาวราศีตุลส่วนใหญ่จะมาหลายทางหนึ่งมาจาก การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลอตเตอรี่ก็ได้นะสองจากเรื่องงานที่ท่านทำอยู่ตอนนี้ เรื่องงานที่ท่านทำก็เขาเรียกว่ามีการเจริญเติบโตเงินทองไหลมาเทมาครับหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือไพ่10เหรียญเนี่ยเงินทองที่ท่านได้มาก็อาจจะได้มาโดยเขาเรียกว่าโดยความเสน่หาของ เขาเรียกว่าให้โดยความเสน่หาของอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ชื่นชอบเรานะ มอบเงินมอบทองให้อย่างเพื่อนแอดมินคนนึงเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นคนน่ารักนะเกิดราศีตุลเหมือนกันก็ไม่นานมานี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นญาติทางฝ่ายแม่ก็รู้สึกชื่นชอบประทับใจก็ได้มอบโฉนดที่ดินให้เป็น ได้หลายแปลงอยู่เหมือนกันก็ถือว่าเป็นโชคลาภที่ได้มาโดยแบบที่เราไม่ตั้งตัวในเดือนนี้ลองดูนะครับของชาวราศีตุลการเงินดีไปเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรน่าห่วงการงานก็ไปได้เรื่อยๆช่วงนี้ไม่ค่อยมีปัญหาติดขัดเรื่องเงินนี้ไปได้ชิวๆเลยนะถ้ามีเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแล้วลองเล่นดูนะครับแต่อย่าไปแบบ เล่นแบบหักโหมหรือว่าทุ่มสุดตัวลองแบบเล่นแบบขำๆอ่ะนะ โชคลาภเงินทองก็จะมั่งมีไหลมาเทมาตอนนี้การเงินดีในเดือนนี้ของชาวราศีตุลนะครับเรามาดูสถานการณ์ใบที่2กันก่อนว่าที่มันเป็นตัวหนุนนำกับใบแรกเนี่ยมันได้ไพ่อะไรขึ้นมาหรือว่าจะมีไพ่เตือนในไพ่ที่ไม่ดีบ้างไหมนะครับ ใบที่2ไพ่ท่านได้คือ จริงด้วยมีเตือน ไพ่10ดาบนะครับไพ่10ดาบตอนนี้เป็นไพ่เตือนใบที่2นะไพ่10ดาบตอนนี้ก็คือเดือนนี้ของ สถานการณ์ในเดือนนี้ของท่านเฉพาะเรื่องการเงินท่านอยู่ในเกณฑ์การเงินที่ดีนะครับตอนนี้มีเหตุที่ท่านได้มีช่องทางทำมาหากินเงินทองไหลมาเทมามากขึ้น แต่ส่วนใหญ่ในเดือนนี้ Admin ดูแล้วว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือนะของชาวราศีตุลตอนนี้มีเกณฑ์ที่ว่าต้องเดินทางนะเดินทางบ่อยเดินทางแบบไปต่างจังหวัดบ้างตอนนี้ต่างประเทศจะไม่ได้หรอกนะติดโควิดต้องอยู่ในประเทศนี่แหละอาจจะมีการเดินทางขึ้นติดต่อเรื่องงานเรื่องการต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะมีการเดินทางนะครับ ไพ่สิบดาบใบที่2สถานการณ์ในช่วงนี้ Admin อีกเตือนว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะ อุบัติเหตุที่เกี่ยวกับเรื่องการเดินรถเดินทางไกลนะครับ เวลาขึ้นรถลงเรือก็ดีเดินทางไกลก็ดี Admin อยากให้อาราธนานะสวด ไม่ได้เป็นต้องสวดมนต์เขาเรียกอาราธนาบารมีพระเข้าตัวก่อนขอให้ข้าพเจ้าได้เดินทาง ราบเรียบนะไปถึงที่หมายด้วยปลอดภัยเพราะมันมีเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุเข้ามานะครับ Admin เตือนนิดนึงนะ เฉพาะของราศีตุล10ดาบเนี่ยนะ ของเฉพาะราศีตุลนะให้ระมัดระวังเดือนนี้เดือนพฤษภาปี64คือเรื่องอุบัติเหตุการเดินทางให้ระมัดระวังเลยอาจจะมีการ ประสบอุบัติเหตุเลือดตกยางออกได้แต่ก็ไม่ได้รุนแรงถึงกับชีวิตอะไรแต่ให้ระมัดระวังให้ว่าหนึ่งข้าวของอาจจะเสียหายขับรถเฉี่ยวชนนะขับรถปาดไปปาดมาแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทางนะ แล้วก็เรื่องการขับรถให้ใจเย็นๆอ่ะเพราะว่ามันอาจจะมี เรื่องมีราวในเดือนนี้ได้นะครับที่ว่าเรื่องการเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนส่วนใหญ่นะแล้วก็ การติดต่อเจรจาเนี้ย Admin ขอเตือนว่าให้ระมัดระวังการใช้คำพูดนิดนึงนะ ให้ใจเย็นๆนะครับค่อยๆค่อยเจรจาค่อยพูดค่อยจานะตอนนี้สุขภาพก็ ในเดือนนี้ของชาวราศีตุลก็ถือว่า สำหรับบางคนนะปัญหาเรื่องสุขภาพก็ให้ระมัดระวังนะครับเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องช่องท้องนะเรื่องการกินอาหารก็ให้ตรงเวลาด้วยนะครับพยายามอย่าอดอาหารอย่าอะไรหรือว่ากินอาหารให้ตรงเวลานิดนึงไม่งั้นโรคกระเพาะโรคอะไรจะถามหาได้เพราะมันมีเรื่องโรคเกี่ยวกับพวกลำไส้กระเพาะอะไรเข้ามาด้วยนะดูแลพักผ่อนสุขภาพให้เพียงพอนะครับโอเคเรามาดูใบที่3มันต่อเลยนะใบที่3ที่เกี่ยวกับความตั้งใจความมุ่งหวังของชาวราศีตุลในเดือนนี้ว่า สิ่งที่เราทุ่มเทที่เราอยากจะได้เนี่ยมันจะมีโอกาสเห็นผลในข้างหน้าบ้างไหมโอเคนะครับใบที่3เรามาดูกัน ใบที่3 Eight of Swords ก็คือไพ่หนึ่งดาบนะครับเดือนนี้นะของชาวราศีตุลนะครับเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเนี่ยเรื่องเงินการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะไพ่หนึ่งดาบนี้ไพ่ดาบนี้แอดมินจะบอกเสมอว่าไพ่ดาบเนี่ย ไพ่ยิปซีของที่อื่นแอดมินไม่ทราบนะแต่แอดมินจะบอกว่าถ้าเป็นไพ่ดาบเนี่ยจะมี ในไพ่ชุดดาบตั้งแต่ใบที่1ใบที่10เนี่ย จะเป็นไพ่ดีอยู่2ใบคือไพ่หนึ่งดาบแล้วก็ไพ่หกดาบนี้เราปัญหาการงานมันจะคลี่คลายปัญหาให้หนักอกหนักใจมันจะเริ่มผ่อนคลายขึ้นถ้าไพ่หนึ่งดาบนี้ก็ถือว่า เป็นไพ่ที่ดีเขาเรียกว่าการเริ่มต้นการเจรจาพาทีการติดต่อธุรกิจการเจรจาเขาเรียกว่าเป็นไปได้โดยราบรื่นนะธุรกิจมีการเฟื่องฟูมีการเจริญเติบโตถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีและในอนาคตถ้าถามว่าตัวชาวราศีตุลในอันใกล้เนี่ยมีโอกาสที่ได้ กอบโกยเงินจับเงินก้อนได้ไหมมีโอกาสครับแอดมินบอกว่าแอดมินไม่กล้าพูดคำว่าเงินล้านนะเอาเป็นว่า เงินแสนน่ะมีโอกาส มีโอกาสที่จะจับได้สูงแล้วก็ โอกาสของคนที่ทำงานเนี่ยก็มีโอกาสที่ในช่วงนี้บางคนบางท่านนะแอดมินก็ไม่รู้ว่าบริษัทของบริษัทท่านแต่ละบริษัทว่ามีนโยบายยังไงแต่ก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้ปรับเปลี่ยนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้หรืออาจจะมีข่าวว่าเอ้ยนายกคนนายกนางขอเนี่ยทำงานมาเป็นเวลาหลายปีแล้วก็มีผลงานอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าใช้ได้มีประสบการณ์ดีอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเงินเดือนหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงเดือนพฤษภาอาจจะมีข่าวให้เตรียมตัวก็เป็นไปได้นะครับช่วงนี้ถือว่าความตั้งใจของชาวราศีตุลไม่ว่าเป็นเรื่องการงานเรื่องการเก็บเงินต่อไปจะมีความมั่นคงไหมแอดมินบอกเลยว่าถือว่ามีความมั่นคงในระดับที่ ดีพอสมควรหรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้นะตรงนี้ใบที่3โอเคนะครับเรามาดูกันต่อในใบที่4ครับผม ใบที่4ที่ผ่านมาเนี่ยไพ่ที่ท่านได้คือไพ่2ถ้วยนะไพ่2ถ้วยไพ่2ถ้วยบ่งบอกเลยว่าช่วงนี้ เหตุการณ์ในช่วงที่ผ่านมาเขาเรียกว่าความรัก ราศีตุลเดือนนี้เดือนดีนะรู้สึกว่าใบที่4นี้ไพ่2ถ้วยเรียกว่าความรักความเข้าใจนะ มีการพูดจากันรู้เรื่องนะคนรัก บางคู่ก็มีการเข้าใจกันดีส่วนคู่ไหนที่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เข้าใจก็ หันหน้าเข้ามาพูดคุยนะครับมีการกลับมาคืนดีเหมือนกันและไพ่2ถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกได้อีกนัยยะหนึ่งว่าบางคนเนี่ยสำหรับบางคนชาวราศีตุลสังเกตมันจะมีบางคนด้วยนะบางคนนะครับที่ว่าเคยเลิกลาหย่าร้างกันไปแล้วหรือเลิกลากันไปคบที่เลิกลากันไปอาจจะเป็นปีเป็นเดือนเป็นปีแล้วแต่ก็อาจจะมีเหตุให้กลับมาพูดคุยนะมาสานสัมพันธ์มาขอโทษขอโพยแล้วอาจจะเริ่มต้นกันใหม่มาปรับความเข้าใจกันเนี่ยเขาเรียกว่าการกลับคืนมาของคนรักเก่าก็เป็นไปได้หรืออาจจะมีการ เฉลิมฉลองพูดคุยวางแผนอนาคตเรื่องการแต่งงานนะครับการมีบุตรก็เป็นไปได้ส่วนนี้นะ2ถ้วยนะครับแต่ช่วงนี้เน้นเรื่องการเงินก่อนเรื่องความสัมพันธ์นี่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีและครอบครัวมีความเข้าใจการสามีภรรยาเข้าใจคนรักเข้าใจก็เรียกว่าโอเคแล้วโอเคนะครับเรามาดูกันต่อใบที่5แล้วก็ใบที่6ใบที่5ก็คือว่าสิ่งที่ได้เกิดแล้วก็ อนาคตภายภาคหน้าท่านต้องประสบยังไงบ้างเรามาดูใบที่5กันเลย ใบที่5ไพ่ท่านได้คือไพ่7เหรียญเนี่ย ไพ่7เหรียญการเงินของท่านเนี่ยเขาบ่งบอกเลยว่าตัวท่านเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะหาเงินเก่งเป็นคนรู้จักใช้เงินเป็นเป็นคนที่ว่ามีความประหยัดมัธยัสถ์นะ อีกอย่างหนึ่งตัวท่านจะ มีนิสัยอย่างหนึ่งคือว่าเวลาตัวท่านไปไหนมาไหนกับเพื่อนฝูงเนี่ยถ้าเป็นไม่ได้แบบท่านไม่ค่อย เขาเรียกว่าเป็นคนขี้เหนียวส่วนหนึ่งแล้วก็ ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความมัธยัสถ์ในตัวเองนะแบบไม่อยากจะควักเงินจ่ายอ่ะเอาง่ายๆว่า Admin เคยพูดไปแล้ว ในเดือนก่อนๆหลายเดือนจำไม่ได้ว่าเดือนไหนที่บอกว่า เวลาไปเที่ยวนะถ้าสมมติว่าเอ้ยเพื่อนมาชวนไม่อยากไปเอ้ยก็ไปเถอะนะนานๆทีโอเคกูเราไปนะแต่มีข้อแม้ว่า เธอเลี้ยงนะส่วนเงินฉันเก็บเนี่ยคุณเป็นคนตาหนีนะเขาเรียกว่ารู้จักขี้เหนียวหน่อยเลยก็ว่าได้เป็นคนรู้จักเก็บรู้จักใช้เงินแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเขาเรียกจะมีความมั่นคงทางด้านการเงิน Admin บอกเขาเรียกว่าการเงินของชาวราศีตุลนะต่อไปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนเก็บเงินอยู่มีความมั่นคงนะครับเป็นคนเก็บเงินเก่งรู้จักเขาเรียกว่าเป็นคนรู้จักคิดวิเคราะห์รู้จักคิดรู้จักการใช้เงินจะเรียกว่าไม่ใช้เงินมือเติบอะนะแล้วก็อนาคตการเงินคุณมีความมั่นคงมากเลยไม่ว่าจะเป็นงานอะไรที่คุณทำมานะครับโอเคเรามาดูใบที่6กันต่อเลยนะ ใบที่6นี่คือใบที่บ่งบอกถึงอนาคตความมั่นคงอะไรก็แล้วแต่ที่จะเกิดขึ้นขอเป็นไพ่ดีนะครับใบที่6 ไพ่ The Judgment ไพ่แห่งการพิพากษาการตัดสินเทพีแห่งความยุติธรรมก็ว่าได้นะ The Judgment เป็นภาพเทพีนางฟ้าเป่าแตรอันนี้ก็บ่งบอกเลยว่าต่อไปเนี่ยแอดมินตรงนี้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาถ้าแอดมินจะฟันธงเลยก็ จะพูดเป็น2แบบเพราะว่า The Judgment เนี่ยมันอยู่ที่เป็นไพ่นี่มันเขาเรียกว่าเป็นไพ่แห่งเขาเรียกว่าอะไรทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับ สำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยไพ่ใบนี้มันคือเป็นไพ่แห่งการตัดสินแล้วถ้าสมมติว่าตัวชาวราศีตุลที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคนที่ว่ามีความเสมอต้นเสมอปลายนะครับทำงานทำการเนี่ยเป็นคนอยู่ในร่องในรอยรู้จักทำงานรู้จักเก็บหอมรอมริบรู้จักการพัฒนาฝีมือตัวเองเนี่ยอนาคตของคุณเนี่ยมีแต่เขาเรียกว่ามีแต่รุ่งกับรุ่งนะเขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมเดินเขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมผลแห่งกรรมเนี่ยส่งผลให้คุณเจอในสิ่งดีๆได้ในสิ่งดีๆเข้ามาชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ The Judgment เนี่ยแอดมินบอกได้เลยไพ่ใบนี้ มันเป็นตัวตัดสินนะครับเขาเรียกว่าชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จนะ คิดสิ่งใดก็ได้ในสิ่งนั้นแอดมินถ้าไพ่ The Judgment ขึ้นมาเวลาเนี่ยแอดมินขอแนะนำอย่างนะครับชาวราศีตุลนะ ถ้าเวลาไปไหว้พระทำบุญอะไรเนี่ยพยายามอุทิศบุญกุศลนะให้กับเจ้ากรรมนายเวรส่วนตัวนะครับ1เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็2ให้กับเทวดาที่ปกปักรักษาเราขอให้ชีวิตการงานเรามีความเจริญรุ่งเรืองดีขึ้นนะเนี่ยไพ่ดีนะครับตรงนี้ธุรกิจการงานต่อไปมีการเจริญเติบโตมีการเจริญรุ่งเรืองผลเพราะเกิดจากการกระทำของตัวคุณเองไพ่แห่งการตัดสินโอเค The Judgment นะ โอเคเรามาดูใบที่7กันต่อเลย ใบที่7ไพ่อะไรเอ่ย Four of Wands เห็นไหมไพ่สี่ไม้เท้าการงานมีการปั๊บเขาเรียกว่าการงานมีการลงหลักปักฐานมีความมั่นคงกับชีวิตครอบครัวมีความมีเขาเรียกมีการเจริญเติบโตมีความอบอุ่นภรรยาสามีภรรยาอยู่ด้วยกันอย่างสุข อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอย่างภาพเห็นไหมไม่ต้องพูดไม่ต้องบรรยายนะตำแหน่งขึ้นมาไพ่ดีแอดมินก็ว่าไปตามดีนะครับนั่นนะชีวิตมีความสุขสมบูรณ์มีการวางแผนการใช้ชีวิตนะเป็นคนไม่ประมาทถ้าพูดหลักตรงๆนะเนี่ยเขาเรียกว่าชีวิตมีความ happy ending สมหวังนะแต่ก็ ต้องพูดอย่างนะครับชีวิตเราบนโลกของใบนี้มันไม่มีอะไร ที่ว่าเที่ยงแท้แน่นอนไพ่ขึ้นมาดีเนี่ย เราก็ต้องคิดว่าเอ้ยเราอย่าประมาทเราอย่าติดในความสุขมากมายเราต้องคิดเสมอว่าเฮ้ยวันนี้เราดีวันหน้าเราอาจจะแย่ก็ได้เราให้เราตั้งตัวในความไม่ประมาทวันนี้เรามีสุขเรามีครอบครัวที่ดีเรามีการงานที่ดีเรามีภรรยามีสามีที่ดีเนี่ยหรือเรามีคนรักที่ดีเนี่ยคิดอย่างเดียวว่าเรา อันนี้แอดมินแนะนำนะนอกเหนือจากไพ่คือประคับประคองชีวิตนะครับไม่ให้แบบ เราจะรักษาสิ่งที่เรามีให้ได้นานที่สุดนะทำให้ดีที่สุดให้สมกับ หน้าที่เราได้มาคนรักได้มาเจอกันได้มีโอกาสได้ ทำหน้าที่ที่กับให้เราได้มาเจองานที่ดีได้เรารับผิดชอบงานที่เราจะทำให้ดีที่สุดรับผิดชอบในหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหน้าที่ของคนรักสามีภรรยาเนี่ยทำให้ดีครับและชีวิตคุณจะมีแต่ความรุ่งเรืองสุขสมหวัง นะ มาดูใบที่8ต่อเลยนะครับใบที่8ใบที่8จะบ่งบอกว่าสภาวะจิตใจที่ผ่านๆมาของท่านเนี่ยคือไพ่5ถ้วยนะไพ่5ถ้วยบ่งบอกเลยว่าก่อนที่ท่านจะมาถึงจุดนี้ ในเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวท่านค่อนข้างจะ มีปัญหาหลายอย่าง มีปัญหาเรื่องการงานล้มเหลวบ้างมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจกับคนรอบข้างบ้างอันนี้ Admin พูดนี่ไม่ใช่ณปัจจุบันนะอาจจะเป็นเหตุการณ์ในก่อนๆที่ผ่านมาก่อนจะมาถึงในเหตุการณ์ปัจจุบันที่ตัว ของชาวราศีตุลในเดือนพฤษภาเนี่ยจะมีดีขึ้นมาเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆในอดีตที่ผ่านมามันก็จะเป็นเรื่องความกังวลใจความไม่แน่นอนหนึ่งความเบื่อหน่ายความจำเจซ้ำซากกับชีวิตความเบื่อหน่ายกับชีวิตกับความไม่แน่นอนของคนรอบข้างกับความไม่แน่นอนของความคิดของตัวคุณเองกับความไม่แน่นอนของเรื่องการงานตรงนี้มันทำให้คุณเกิดความเบื่อหน่ายที่ผ่านมาบางทีเนี่ยคุณอาจจะอยากจะปลีกวิเวกไปไหนไกลๆบ้างเป็นความคิดของคุณเนี่ยที่ผ่านมาแต่ณปัจจุบันเนี่ยเหตุการณ์โดยไพ่โดยรวมทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นมาแล้วสำหรับชาวราศีตุลในเดือนพฤษภาคมนะครับปี64นี้ฉะนั้นสิ่งที่มันผ่านมาเราก็ปล่อยวางไม่ต้องไปคิดถึงมันอะไรที่ผ่านเราก็ให้มันผ่านไปนะครับอย่าไปกังวลนะไพ่5ถ้วยเนี่ย ตำแหน่งนี้ว่าไม่มีอะไรมากเป็นเรื่องของความรู้สึก ที่ผ่านๆมาเรามาดูใบที่9เลยนะครับใบที่9ใบอะไรเอ่ย Ace of Wands ไพ่หนึ่งไม้เท้าตัวคุณมีความโดดเด่นตัวคุณมีความเอกลักษณ์ในตัวคุณเองทำอะไรมัก ได้รับความชื่นชมชื่นชอบจากเพื่อนร่วมงานบุคลากรในองค์กรหรือบริวารเจ้านายก็ชื่นชอบเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนมีความสามารถนะพูดอะไรใครก็เชื่อในช่วงนี้เฉพาะเรื่องงานเนี่ยหนึ่งไม้เท้าเนี่ยนะครับ กิจการแล้วก็ทางด้านกิจการเริ่มทำตอนนี้สำหรับคนที่เริ่มต้นนะครับ ยังไม่ได้ลงหลักปักฐานเนี่ย Admin พูดสำหรับชาวราศีตุลที่จะเริ่มต้นกิจการในเดือนนี้นะเนี่ยไพ่หนึ่งดาบกับไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยเริ่มต้นได้นะครับเดือนนี้นะค่อยๆเป็นค่อยๆไปถือว่าเราลงหลักปักฐานในเดือนนี้นะมันจะเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีตุลที่ยังไม่ได้เริ่มต้นมีกิจการอะไรและต้องการจะลงหลักปักฐานถามว่าเริ่มต้นได้ไหมเริ่มได้ส่วนคนที่มีกิจการส่วนตัวแล้วก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองครับไปได้โอเค Admin ไม่ได้อะไรนะใบที่10มาดูต่อใบสุดท้ายเลยว่าเป็นยังไงบ้าง ใบที่10 9ไม้เท้านะ ชีวิตคุณก็มีการเจริญเติบโตอย่างเต็มที่แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ย Admin จะบอกนะไพ่9ไม้เท้าไพ่ดีนะแต่บางสิ่งบางอย่างคุณก็ต้อง ระมัดระวังอย่างหนึ่งคือว่าคุณต้องรู้จักพอในตัวเองรู้จักแบบไม่โลภมากนะบางทีคุณทำได้ดีที่สุดแล้วทำจนแบบความสามารถคุณมันเต็มที่จนคนอื่นรู้สึกอิจฉาคุณอะไรเนี่ยแต่บางทีอ่ะ9ไม้เท้าอ่ะมันยังไม่เต็ม10ไงเข้าใจป่ะมันแค่9มันยังไม่เต็ม10บางทีกูรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังทำมันยังได้ไม่ดีพอว่ะเราต้องสมมุติว่าเดือนนี้ คุณสามารถ ทำได้1 ล้านเฮ้ยไม่ดีว่าเราตั้งไว้2 ล้านอย่าไปอย่างนั้นนะครับได้แค่ไหนแค่นั้นถือว่า คุณมาถึงจุดที่ว่าสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินเนี่ยมาในระดับที่ดีกว่าใครเพื่อนแล้วแค่ว่าหนึ่งเราขอให้พัฒนาศักยภาพขึ้นไปเรื่อยอย่าหยุดแต่เราไม่เอาเราไปคาดหวังว่าเราต้องให้ได้เท่านั้นเท่านี้ถ้าไม่ได้เราจะไม่ยอมไม่อะไรอย่าไปกดดันกับตัวเองนะครับและชีวิตคุณจะมีความสุขนะ โอเคครับก็เป็นไพ่ยิปซีทั้ง10ใบนะครับของชาวราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคมปี 2564 นะ ก็ถือว่าโดยสรุปโดยรวมแล้วก็ไม่ค่อยมีไพ่เสียอะไรนะครับมีเฉพาะไพ่10ดาบนะให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทางอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นก็ถือว่าดีไม่ค่อยน่าจะมีปัญหาอะไรมากนะอะไรที่มันกุ้มอกกุ้มใจที่ผ่านมาเก่าๆก็ให้ลืมมันไปซะตอนนี้สิ่งใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ลองดูการงานการเงินเดือนนี้ดีนะครับแล้วก็ ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูนะซื้อลอตเตอรี่ดูสัก2ตัวสำหรับคนที่เล่นนะครับก็โอเคครับยังไงก็ Admin ก็ ขอจบคำทำนายนะครับของชาวราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคมปี 2564 วันนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์นะครับก็ขอให้สำเร็จสมหวังขอให้สำเร็จสุขสมหวังทุกประการนะครับสวัสดีครับ